สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมป๊อปเพชรยนต์ที่โกดังสามนะครับ วันนี้พามาดูรถสายอึดกันหน่อยนะครับ Altis หนึ่งจุดหก อี ซี เอ็น จี นะครับ ตัวนี้ปี สองพันสิบเอ็ด สีบรอนซ์เงินเกียร์ออโต้เลขไมล์อยู่แสนกลางๆนะครับ รถมือเดียวเลยนะครับ ผู้หญิงใช้นะสำหรับคันนี้ หนึ่งจุดหก อี ซี เอ็น จี เดิมโรงงานเลยนะครับ รถสวยมากคันนี้นะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์นะ ลดราคาจากหน้าป้าย สองหมื่น บาทเลยนะครับ ราคาปกติอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะ หากดูคลิปนี้บอกว่ามาจากคลิปนี้นะครับ ลดไปเลย สองหมื่น บาทนะ เหลือเพียง สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนนานสูงสุดนะ เจ็ดสิบสอง งวดนะครับ รถปี สิบเอ็ด นะ เจ็ดสิบสอง งวด ค่างวดอยู่ ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ ท่านใดสนใจเห็นแล้วอยากได้ อยู่ต่างจังหวัดเราก็มีบริการไฟแนนซ์นะครับ จัดให้ถึงหน้าบ้านกันเลยทีเดียว หากไม่สะดวกมารับรถด้วยตนเอง เราก็มีบริการรถสไลด์จัดส่งให้ทั่วประเทศเลยนะครับ ดูคลิปนี้กับป๊อปเพชรยนต์นะครับ เหมือนได้ดูรถด้วยตนเองเลยนะครับ ไม่ต้องมาอยู่ที่บ้านก็ดูได้ เหมือนดูรถด้วยตนเองเลยนะครับ หาอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอนได้คันนี้ไปใช้งานนะครับ ซี เอ็น จี โรงงานประหยัดประหยัดนะ ถังหนึ่งเติม สองร้อย กว่าบาทนะครับ วิ่งได้ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย โลเลยนะ สลับใช้กับน้ำมันเบนซินได้นะสำหรับตัวนี้นะครับ ใช้งานได้ สอง ระบบนะ เครื่องเกียร์ช่วงล่างเนี่ย อันติดขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับ เรื่องความอึดความถึกความทนนะครับ ออกง่ายไม่ยุ่งยากนะ ออกได้ทุกอาชีพเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้าราชการพนักงานบริษัทนะ อาชีพค้าขายนะครับ ธุรกิจส่วนตัวนะครับ หรือว่าค้าขายออนไลน์ หรือว่าเกษตรกรเนี่ย สามารถออกได้ทุกอาชีพเลยนะครับ ขอให้มีที่มาที่ไปของรายได้ชัดเจนเท่านั้นเองนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาหาผมได้เลย ป๊อปเพชรยนต์นะครับ ศูนย์หกสี่ หกสี่สอง สามเก้าห้าห้า เบอร์โทรสามารถแอดไลน์ได้นะครับ ยินดีให้คำปรึกษายินดีให้คำแนะนำกันไปเลยนะครับ เดี๋ยวพาไปชมนะครับ รายละเอียดของตัวรถคันนี้นะ หนึ่งจุดหก E ซี เอ็น จี นะครับ เจ้าของเดิมเนี่ยใส่เบาะหนังมาให้ด้วยนะ ปกติแล้วนะตัว E เนี่ยจะเป็นเบาะผ้านะครับ ตัวนี้เจ้าของเดิมเปลี่ยนเบาะหนังมาให้ใหม่ด้วยนะครับ มาดูกันนะครับ ด้านหน้านะ ฝากระโปรงนะครับ ไม่มีริ้วรอยสะเก็ดหินเลยแม้แต่น้อยนะครับ สวยมาก ไฟด้านหน้าเป็นไฟ multi-reflector นะครับ หลอดไส้นะ สวยๆ ไฟไม่มีแตกไม่มีร้าวเลยนะครับ นี่ไฟสวยๆใสๆแบบนี้นะครับ กันชนหน้าได้เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะครับ กระจังหน้าเขาจะตัดด้วยโครเมียมสองเส้นนะ เงางามนะครับ ตาโลโก้โตโยต้าอยู่ตรงกลางชัดเจนอยู่แล้วเนาะ แบรนด์หลักนะครับ ป้ายทะเบียนยอหญิงวอแหวนนะ สี่แปดเก้า กรุงเทพมหานคร ได้ป้ายทะเบียนนี้ไปเลยนะครับ ป้ายสามตัวด้วยนะ เลขสามหลัก สามหลักนะครับ หากท่านใดชอบนะผมยินดีด้วยเลยนะครับ ได้เลขสามหลักไปใช้นะครับ มาดูกันนะครับ เหลี่ยมสันตัวรถนะครับ สวยๆ คมๆนะครับ สีสันนะ ไม่มีบุบ ไม่มีบุ๋มนะ สีเต็มๆนะครับ สำหรับคันนี้ ร่องไฟนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของฝากระโปรงหรือกันชนหน้ากับแก้มด้านหน้านะครับ แนบชิดสนิทกันนะครับ ล้อนะครับเป็นล้ออัลลอยแท้เดิมโรงงานเลยนะครับ แม็กห้ารูนะครับรัดด้วยยางฮันกุ๊กนะครับ ตัวนี้ซีรีส์ยาง ผมขออนุญาตดูซีรีส์ยางแป๊บหนึ่งนะครับ หนึ่งเก้าห้าหกห้า อาร์ สิบห้า ครับ ตัวยางได้เป็นยางปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ นี่ ยางปี สองพันยี่สิบสอง นะ ดอกหนาๆนะ ยางนุ่มๆนะครับ ร่องยางลึกๆนะ ใช้งานกันได้อีกยาวๆเลยนะครับ มาดูด้านในกันซุ้มล้อภายในนะครับ สวยๆนะ รอยมาร์กสีแต้มสีก็ยังมีให้เห็นนะ โช้คเดิมสปริงเดิมนะครับ ไม่มีรอยตัดต่อเชื่อมใหม่ หรือว่ารอยผุก่อนแต่อย่างใดนะครับ สะอาดสะอ้านน่าใช้กระจกมองข้างนะครับ มีไฟเลี้ยวในตัวให้ด้วยนะ ฟิล์มคันนี้ยังไม่มีนะครับ แจ้งผมได้เลยนะ อยากได้กี่เปอร์เซ็นต์นะ เดี๋ยวผมจัดให้นะครับ อยากได้กี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยแจ้งผมได้เลยนะครับ กระจกต้องบอกว่าเป็นกระจกโตโยต้ารอบคันเลยนะครับ กระจกทุกบานนะ กระจกเดิม part เดิมโรงงานทั้งคันเลยนะครับ การ์ดนะ ตรวจอีกทีปีหน้าเลยนะครับ เดือนเจ็ดนะ นี่ สิบสี่ เดือนเจ็ด หกเจ็ด นะครับ ตรวจอีกทีปีหน้าไปขับใช้กันก่อนนะครับ สักปีหนึ่งนะครับ ปีหน้าค่อยไปตรวจใหม่นะครับ หลังคาไม่มีรอยถลอกหรือว่ารอยบุบรอยบุ๋มแต่อย่างใดนะ สะอาดสะอ้านนะครับ ในส่วนของหลังคานะ ผมขออภัยในเสียงผมด้วยนะครับ เนื่องจากผมไม่ค่อยสบายนะช่วงนี้ แต่ก็อยากมารีวิวให้ได้รับชมนะครับ เสียงผมอาจจะเพี้ยนๆแหบๆไปสักนิดนึง ผมต้องขออภัยด้วยนะครับ มาดูโครงสร้างกันนะครับ แผงประตูนะ ไม่มีช้ำไม่มีตำหนิเลย สีเดิมๆหัวน็อตเดิมๆนะ ไม่มีแกะไม่มีไขนะครับ แผงประตูสะอาดสะอ้านนะ ภายในเนี่ยกว้างขวางน่าใช้ได้เบาะหนังด้วยนะครับ นี่ ดูแลรักษาทำความสะอาดง่ายนะครับ อันติดเนี่ยโอ้โหสุดยอดอยู่แล้วนะครับ ใช้กันทั่วบ้านทั่วเมืองนะ ซอกประตูสวยๆนะครับ นี่เสา A นะครับ เสา A สวยๆเลยนะ สครับเพจมีให้นะครับ บันไดข้างไม่ใช่สิ สเกิร์ตนะครับ สเกิร์ตด้านข้างมีให้ด้วยนะครับ มีแต่ด้านข้างนะ ด้านหน้าด้านหลังไม่มีนะครับ แผ่นเพจปี สิบเอ็ด นะครับ สิบเอ็ดจุดสิบเอ็ด เลยนะครับ เลขเครื่องยนต์เลขตัวถังตรงแน่นอนนะครับ หัวน็อตเสาบีไม่มีแกะไม่มีไขนะ โครงสร้างเดิมๆเลยนะครับ นี่ มาดูเม็ดอาร์คกันนะครับ หากรถเกิดอุบัติเหตุด้านข้างนะ เม็ดอาร์คพวกนี้ไม่อยู่แน่นอนนะครับ หายไปแน่นอนนะ เสาบีตัวนี้นะครับ ไม่มีเม็ดอาร์คหลงเหลือแน่นอน หากรถเกิดอุบัติเหตุนะครับ มาดูด้านบนกันสักนิดนึงว่า มีไหมอ่ะ มีครบทุกเม็ดนะครับ เม็ดอาร์คพวกนี้บ่งบอกได้เลยนะว่ารถคันนี้ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุนะครับ เม็ดอาร์คพวกนี้จะเกิดขึ้นจาก robot โรงงานนะครับ เขาจะทำการเชื่อมตัวถังให้ติดกันนะครับ โดยการเชื่อมแล้วก็จะเกิดเป็นเม็ดอาร์คเม็ด spot พวกนี้นะครับ หากเม็ดพวกนี้หายไปนะครับ นั่นแหละครับ รถโดนมาแน่นอนไปซื้อคันอื่นนะครับ สวยๆนะครับ ไม่อยากให้พลาดนะ คันนี้ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ ก๊าซ ซี เอ็น จี นะ ใช้งานได้สองระบบ ไม่ว่าจะใช้ก๊าซหรือว่าใช้น้ำมันได้หมดเลยนะครับมาดูแผงประตูด้านหลังไม่มีช้ำไม่มีตำหนินะ ซีลหัวน็อตเดิมๆนะครับ นี่ประตูเดิมๆนะครับ เสา A เสา B มาดูเสา C กันบ้างนะครับ เสา C นะครับเม็ดอาร์คอยู่ครบนะนี่ รถไม่มีตัดต่อตัวถังนะครับ รถทางเพชรยนต์เราทุกคันนะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือจมน้ำอย่างแน่นอน ไม่มีกับสีไม่มีกับไม้กอไม้นะครับ ไม่มีเปลี่ยนเครื่องนะ ไม่มีตัดต่อตัวถังและที่สำคัญนะเล่มไม่ชำรุดสูญหายนะครับ มีแต่รถคัดเกรดคัดคุณภาพมาให้นะครับ ไม่ให้เลือกใช้เลยนะครับนี่ สะอาดสะอ้านนะครับ ด้านหลังนะ ภายนอกภายในเนี่ยถือว่ากริบเลยนะครับสำหรับคันนี้ ระบบเบรกนะครับ คู่หน้าคู่หลังเนี่ยได้เป็นดิส ทั้งสี่ล้อเลยนะครับ โครงสร้างซุ้มล้อภายในด้านหลังนี่ พาดูทุกจุดนะ ไม่มีหมกเม็ดแน่นอนนะครับ ซื่อสัตย์จริงใจนะ ไว้ใจผมได้เลยนะป๊อปเพชรยนต์นะครับ หากดูคลิปผมนะ รบกวนโทรหาผมได้เลยนะครับ หยิบโทรศัพท์ขึ้นมา ศูนย์ หก สี่ หก สี่ สอง สาม เก้า ห้า ห้า เบอร์โทรสามารถแอดไลน์ได้นะครับ ยินดีให้คำปรึกษายินดีให้คำแนะนำเลยนะครับ ไฟด้านหลังนะ เป็นแบบ แอล อี ดี เรียบร้อยแล้วนะครับ เรียงเม็ดสวยๆ ไฟไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับ โลโก้ Toyota หนึ่งจุดหก อี ซี เอ็น จี Corolla Altis เนี่ยมีให้ครบถ้วนเลยนะครับ เซ็นเซอร์ถอยหลังมีให้ สี่ จุดเลยนะครับ สะดวกสบายนะต่อการถอยหลังนะครับ ไฟทั้งสองฝั่งไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับ ไฟสวยๆเลยนะครับ ด้านหลังนะ ผิวพรรณเนี่ยโอ้โหสวยมากนะครับ กระจกหลังมีไล่ฝ้ามาให้นะครับ มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สาม เดี๋ยวไปดูด้านหลังด้านล่างกันนะครับ กุญแจจะเป็นกุญแจรีโมทประมาณนี้นะครับ กุญแจรีโมทไขแบบปกตินะ มาดูโครงสร้างด้านหลังกันนะครับ โครงสร้างเม็ดอาร์คต่างๆนะครับ เม็ดอาร์คอยู่ครบนะรางน้ำสวยๆแบบนี้นะครับนี่ รางน้ำเม็ดอาร์คนะ สวยมากนะครับ ด้านหลังหัวน็อตด้านหลังไม่มีการแกะการไขเลยนะครับ เดิมๆเลย ฝาท้ายเนี่ยต้องบอกว่าเดิมๆเลยนะครับ ตาปั๊มโตโยต้าลึกๆแบบนี้ ฝาบางๆนะครับ หัวน็อตทั้งสองฝั่งนะ ไม่มีแกะไม่มีไขเลยนะครับ สวยมาก รางน้ำนะครับ ดูได้เลยนะ สะอาดสะอ้านนะ พวกตะเข็บเนี่ยก็ต่อแนบชิดสนิทนะครับ สีไม่มีเพี้ยนนะครับ เม็ดอาร์คนะครับ ครบเลยนะครับ ด้านหลังเขาจะมี การ์ดนะครับ อยู่ตรงนี้นะ อยู่ด้านหลังด้านในนี้ เดี๋ยวผมเปิดให้ดู อ่ะ มาดูโครงสร้างกันก่อนสักนิดนึงนะครับ โครงสร้างนะ ซีลทางมะพร้าวสีไข่นะครับ ไม่ว่าจะด้านซ้ายด้านขวาเนี่ยมีให้นะครับ เม็ดอาร์คคมๆนะ ยางอะไหล่ยังไม่มีนะครับ เดี๋ยวทำการจัดหาให้นะครับ ในส่วนของยางอะไหล่นะ ไม่ต้องเป็นกังวลไปนะครับ นี่ สวยๆเลยนะครับ เม็ดอาร์คซีลทางมะพร้าวเนี่ยอยู่ครบเลยนะครับ ส่วนถังแก๊สนะ จะอยู่ด้านในนะครับ ผมยังไม่ได้แกะนะ ขออภัยที่ไม่ได้เปิดนะครับ แต่ใช้งานได้ปกตินะ ในส่วนของก๊าซนะครับ ใช้งานสลับกับน้ำมันเบนซินได้เลยนะครับ หากท่านใดนะ สะดวกมารับชมด้วยตนเอง ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะครับ สามารถมารับชมได้ทุกวันเลย ไม่มีวันหยุดเลย เปิดตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง หกโมงเย็นเลยนะครับ มาดูเหลี่ยมสันตัวรถฝั่งขวากันบ้างดีกว่านะครับ คมๆนะครับรอยไม่มีริ้วรอยแต่อย่างใดเลยนะครับเหลี่ยมสันตัวรถนะคมๆนะครับ นี่สวยมากสีเนี่ยเต็มเลยนะครับไม่มีรอยลักยิ้มรอยบุบรอยบุ๋มแต่อย่างใดนะครับมาดูโครงสร้างภายในฝั่งคนขับกันบ้างดีกว่านะครับ แผงประตูนะไม่มีช้ำไม่มีตำหนินะครับซีลเดิมๆหัวน็อตเดิมๆนะครับวัสดุต่างๆเนี่ยค่อนข้างที่จะสมบูรณ์มากๆเลยนะครับถึงจะเป็นรถปีสิบเอ็ดก็ตามนะ กระจกเป็นกระจกไฟฟ้านะครับออโต้บานคนขับแล้วเซ็นทรัลล็อกต่างๆก็มีให้นะครับมาดูโครงสร้างกันสักนิดนึงนะฝั่งคนขับเสาเอนะครับสวยไม่แพ้กันเลยฝั่งซ้ายขวาเนี่ย สีก็สวยเสมอกันนะครับสครับเพจมีให้เสาบี้สติกเกอร์ตำแหน่งเดิม part เดิมโรงงานนะครับหัวน็อตไม่มีแกะไม่มีไขนะครับโครงสร้างต่างๆเนี่ยทางเพชรยนต์เราการันตีให้อยู่แล้วนะครับไม่ต้องเป็นกังวลเลยนะครับคัดรถเกรด A มาให้นะครับทุกคันนะครับ เม็ดอาร์คนะครับครบทุกเม็ดทุกจุดแบบนี้นี่ เม็ดคมๆเลยนะนี่เม็ดชัดๆแบบนี้นะครับ หาอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอนผ่อนเดือนละประมาณ ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับไม่อยากให้พลาดเลยได้รถประหยัดน้ำมันไปใช้นะครับใช้งานได้สองระบบภายในจะตกแต่งเป็น two-tone นะครับสีเทาตัดกับสีเบจนะครับกระจกพับปรับไฟฟ้าเรียบร้อยแล้ว นะครับหากจะใช้น้ำมันใช้แก๊สเนี่ยสลับได้เลยกดตรงนี้นะครับหรือจะกดเป็นออโต้ก็ได้นะพวงมาลัยนะครับแน่นๆนะไม่มีลอกไม่มีร่อนนะครับ เดี๋ยวพาไปดูเลขไมล์กันดีกว่านะครับสำหรับคันนี้ ในส่วนของเลขไมล์นะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่น กิโลเมตร นะครับ ต้องบอกว่ารถปีสิบเอ็ดเนาะ ต้องบอกว่าใช้น้อยมากๆนะครับ อีกอย่างรถมือเดียวด้วยเป็นผู้หญิงนะครับคอนโซลด้านหน้าไม่มีแตกไม่มีร้าวนะไม่มีคราบเก่า นะครับสวยๆเลยนะครับเก๊กลางวิทยุ ซี ดี เอฟ เอ็ม ต่างๆนะเดิมๆใช้งานได้ปกติทั้งสิ้นเลยผมขออนุญาตไม่เปิดนะเดี๋ยวคลิปผมลงไม่ได้นะติดลิขสิทธิ์นะครับ ช่องเสียบ เอ ยู เอ็กซ์ มีให้นะครับแอร์เป็นระบบ manual นะปรับได้สี่ระดับนะช่องเก็บของต่างๆใช้งานได้หมดเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะครับนี่ เก็บเก็บของนะค่อนข้างที่จะสมบูรณ์มากๆเลยนะครับภายในของเขาเนี่ยสะอาดสะอ้านนะอุปกรณ์ต่างๆไม่มีชำรุดไม่มีแตกไม่มีหักเลยนะครับอันนี้เป็นใบสคบนะรายละเอียดของตัวรถนะครับ ราคาสองสี่เก้าแต่ผมลดให้ สองหมื่น เหลือ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หนึ่งจุดหก อี ซี เอ็น จี ปีสิบเอ็ดนะผ่อน ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะรีบจับจองเข้ามาเลยนะทางเรามีเซลล์มากกว่าสามสิบท่านเลยนะครับไม่งั้นหลุดไปถึงท่านอื่นอย่างแน่นอนไปดูในส่วนของหลังคานะครับรอยเจิมอาจจะมีบ้างเดี๋ยวทำความสะอาดให้อีกสักรอบนึงนะครับเบาะเป็นเบาะหนังสีเบจนะเดินด้วยตะเข็บด้ายสีเบจ เบาะไม่มีขาดไม่มียับไม่มีย่นเลยเบาะฟองน้ำเต็มๆนะน่าใช้นะครับ เบาะหนังนะเขาดูแลรักษาทำความสะอาดง่ายนะครับมันไม่เปื้อนง่ายนะ มาดูแผงประตูด้านหลังไม่มีช้ำไม่มีตำหนินี่สวยมากกระเป๋าจิงโจ้มีให้สองฝั่งเก็บเอกสารเก็บสัมภาระต่างๆได้นะไปดูสภาพโดยรวมภายในนะครับเบาะเนี่ยสภาพกิ๊บๆเลยนะครับ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับ ได้คันนี้ไปใช้งานนะ เดี๋ยวพาไปรับชมนะครับ ในส่วนของหน้าห้องเครื่อง และตัวเครื่องยนต์กันต่อเลยดีกว่าครับ มาต่อในส่วนของเครื่องยนต์กันบ้างนะครับคันนี้ได้เป็นเครื่อง หนึ่งพันหกร้อย นะ เครื่องสี่สูบ สิบหก วาล์ว หนึ่งร้อยเก้า แรงม้า น้ำมันเชื้อเพลิงเบนซิน เก้าหนึ่งเก้าห้า รองรับได้สูงสุดถึง อี ยี่สิบ นะครับ เติมสลับกับก๊าซ ซี เอ็น จี ได้นะสำหรับตัวนี้นะครับ มาดูกันนะครับ เครื่องแห้งๆเลยนะครับ ไม่มีน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะ นี่ฝาสูบฝาวาล์วเนี่ย ไม่มีรั่วไม่มีซึมแน่นอนนะครับ ระบบเบรก เอ บี เอส มามีมาให้นะครับ รอยมาร์กสีแต้มสีต่างๆของตัวเครื่องยนต์ก็ยังอยู่ครบเลยนะครับ นี่มาร์กสีแต้มสีต่างๆเนี่ย อันนี้รางหัวฉีดแก๊สนะ นี่สวยๆนะครับ มาร์กสีแต้มสีเนี่ยอยู่ครบเลยดูได้เลยนะครับเนี่ย พาดูทุกซอกทุกมุมทุกจุดเลยนะครับ อุปกรณ์ต่างๆเนี่ยใช้งานได้ปกติทั้งสิ้นเลยนะครับ เครื่องเกียร์ไม่มีหยดไหลเยิ้มนะนี่ เครื่องเกียร์แห้งๆเลยนะครับ เครื่องเกียร์ช่วงล่างเนี่ยถือว่าเนียบเลยนะครับสำหรับคันนี้นะ มาดูโครงสร้างกันบ้างนะครับ คานหน้าด้านซ้ายนะ สติกเกอร์เหรียญบาทนะครับ ตาปั๊ม หัวน็อตต่างๆนะครับ เม็ดอาร์คนะอยู่ครบเลยนะครับ คานด้านหน้านะ ซับในเบ้าโช้คนะครับ ดูได้เลย เม็ดอาร์คเรียงตัวสวยๆนะ พวกตะเข็บเนี่ยก็แนบชิดสนิทนะครับ หัวน็อตฝากระโปรงด้านหน้านะ อาจจะมีขยับบ้างนะครับ รถหลายปีแล้วเนาะ จะบอกว่าไม่มีเก็บงานเลยก็ไม่ใช่นะครับ แต่เพียงแต่ถอดไปเก็บงานรอยสะเก็ดหินเท่านั้นเองนะ รถไม่มีอุบัติเหตุนะครับ สติกเกอร์น้ำยาแอร์นะครับ สติกเกอร์เหรียญบาทเนี่ยก็ยังอยู่ครบถ้วนเลยนะครับ สติกเกอร์โตโยต้านะ สติกเกอร์ที่จำเป็นเนี่ยต้องบอกว่าอยู่ครบเลย ตาปั๊มโตโยต้ามีให้เห็นเด่นชัดนะ นี่นะครับ ซีลอะเล็บจิกให้ดูสักนิดนึงนะครับ เดิมๆนะครับ ซีลเดิมๆนะ เล็บจิกเข้าแบบนี้นะครับ มาดูซุ้มล้อเบ้าโช้คฝั่งขวากันบ้างนะครับ แก้มไม่มีขยับเลยนะนี่ สะอาดสะอ้านนะครับ ซีลเดิมๆนะครับ ตาปั๊มต่างๆเนี่ยก็ต้องบอกว่ามีให้ครบๆเลย นะครับ คานหน้า คานหน้าหน้าห้องเครื่องสีสวยเสมอกันนะครับ ที่สำคัญนะคานด้านหน้านะ หัวน็อตหม้อน้ำตัวนี้ไม่มีขยับเลยนะครับ เดิมๆเลยนะครับ ตัวนี้บ่งบอกได้เลยนะว่า รถอะหากเกิดอุบัติเหตุด้านหน้ามาเนี่ย ตัวนี้ต้องขยับเป็นตัวแรกนะครับ อันนี้คือถอดฝากระโปรงไปเก็บสีเท่านั้นนะครับ ที่เหลือคือเดิมๆทั้งคันเลยนะครับ หัวน็อตไม่มีขยับเลยนะครับ หากท่านใดสนใจคันนี้นะ Toyota Altis หนึ่งจุดหก อี ซี เอ็น จี ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ ผ่อน ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะ ติดต่อเข้ามาผมได้เลยป๊อปเพชรยนต์ ศูนย์หกสี่ หกสี่สอง สามเก้าห้าห้า เบอร์โทรสามารถแอดไลน์ได้นะครับ ก่อนจากกันวันนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วย จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตรถที่เข้ามาใหม่ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ